สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย บอยสิริชัย แอนอรดี ที่รักทุกท่านค่ะ เพื่อนๆ FC ช่องคุณแม่มาแชร์ทุกท่านนำค่ะ มื้อนี้เฮามาพ้อกันเป็นมื้อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 ค่ะ คลิปนี้ยังอยู่กับบอยสิริชัย แอนอรดีค่ะพี่น้อง คุณแม่ได้ไปเบิ่งการแสดงของเพิ่นแล้วก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากให้พี่น้องได้ชมกัน เพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ ช่วงนี้อาจสิมีหลายๆท่านที่กำลังมีเรื่องเครียด บ่ว่าสิเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าความเป็นอยู่ในครอบครัว บางครั้งเฮาก็หาแนวมาผ่อนคลายกันค่ะ พอได้ลืมๆไปแหน่บางโอกาส สิได้มีความบันเทิงในหัวใจก็ว่าได้เนาะค่ะ จั่งคุณแม่ที่ได้ไปชมหมอลำเป็นความสุขอีกแบบค่ะพี่น้อง ได้ม่วนได้ไปเห็นแฟนเพลงแฟนหมอลำเพิ่นม่วนๆกัน เฮาก็พลอยม่วนไปนำเพิ่น ยิ่งแล้วได้ชมหมอลำที่เฮามัก จั่งวงใจเกินร้อย บอยสิริชัย แอนอรดี ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นคู่พระคู่นางที่อยู่ในกระแส พร้อมกับเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันหลายค่ะ หล่อสวยน่ารักมากๆ เฮาซึ่งเป็นท่านผู้ชม ชมแล้วมีความรู้สึกดีต่อใจหลายค่ะ ได้เห็นความเป็นตาฮักของทั้งสองคน ขอให้ครองฮักกันไปจนแก่จนเฒ่าเนาะค่ะ บอยแอน หมอลำใจเกินร้อย พี่น้อง FC แฟนคลับหลายๆท่านคงสิเคยได้ชมกันแล้วเนาะ ม่วนดีอยู่เด้พี่น้อง คุณแม่ไปเบิ่งอยู่ปราจีนบุรีวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ค่ะ น้องแอนอรดีเป็นคนขอนแก่นคือกันกับคุณแม่นะคะ ขอเชียร์คนบ้านเจ้าของจักหน่อยค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มีข่าวคราวเรื่องราวศิลปินที่รักที่ชอบของพี่น้องสินำมาแจ้งกันเรื่อยๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้อาจสิฟังเสียงเพลงได้เป็นบางส่วนเนาะค่ะ จั่งใดกะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้กะมาฟังกันค่ะ
เสียงแตรรถทัวร์ดังลั่นทง พอหอมแก้มส่งตกลงบ่นอโคนบางคนได้บ่ขอจักเทื่อแน่นอพออายมีแรงคอ
อายกะบอกกะบอมันตอนเขารอว่าคนจอบลอย หอมแก้มได้ค่อยๆ แล้วอายอย่าลอยไปหอมไผอีกนะ อีหยังก่อน
หอมแก้มซ้ำอีกจักเทื่อแน่
อ๋อ คิดลึก
สัญญาต่อหน้ากองโพนอย่าทำฮักเอาหล่นในเมืองเด้อลา
ยืนยันทุกคำสัญญาถึงอยู่ไกลตาสิรักษาหัวใจ
พ่อเพิ่นคือต่อน้องแห
ได้เงิน่ค่าแรงสิส่งตังมาให้
มีเงินก็อย่าไปเดินห้างหลายเด้อ
อย่ามาเบาใส่น้องบอกเคยไปจักหน่อย
คนบางคนได้บอกซ้ำอีกจะเครือแน่เนาะพออายมีแรงคอ
กระบอกกระบอกมันตอดเงาลอว่าคนจอบลอย หอมแก้มได้ค่อยๆแล้วอายอย่าลอยไปหอมไผอีกนะ
ไอเสบลอมไผ่ ดอกเดือ เสียงประมือดังๆเป็นกำลังใจให้แน่